เรื่องของการป้องกันภัยนะพลเรือนกลางค่ะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลางนะคะ ก็ส่งสารเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอพปรนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันอพปรนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่ามีเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งกลุ่มหลายหลายคนเหมือนกันนะพี่ๆอปพรเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่
มีกันเป็นแสนเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบุคลากร ท่านหนึ่งนะคะ กลุ่มหนึ่งนะที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบภัยต่างๆนะคะ และเมื่อวานเนี่ยก็ ได้เป็นวันของเขาด้วยวันอพปรนะคะทำให้เราได้ทราบนะว่าวันอพปรคือ ยี่สิบสอง มีนาคมเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
แล้วทางพลเอกอนุชาขออภัยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ท่านก็ได้มีใจความตอนหนึ่งนะคะ บอกว่าอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ถือเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า และมีบทบาทสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณภัยของประเทศ รวมทั้งการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนในพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้ว ถือเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนถึงการมีจิตอาสาของพี่น้องอาสาสมัครป้องกัน ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอพปรเนี่ยนะคะเพื่อช่วยเหลือสังคมจากสาธารณภัยและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในทั่วทุกภูมิภาค ดังนั้นเนื่องในวันสำคัญนี้ขอขอบคุณที่ได้ร่วมแรงร่วมใจอุทิศตน ทุ่มเท เสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนเพื่อส่วนรวมด้วยความวิริยะอุตสาหะจนภารกิจสำเร็จเป็นอย่างดีและก็มีประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นใจความตอนหนึ่งนะคะของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ
ค่ะ การแก้ปัญหาของอาสาต่างๆนะคะ
แต่ใช่ไหม
ก็ยังมีมากมายด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ยังไงการเกิดสาธารณภัยในปัจจุบันคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ซับซ้อนนะคะ คือตอนนี้มีภัยหลายอย่างพี่น้อย
ใช
นะคะ
่
ก็ขอให้อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยนะคะ ทางพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็บอกอ่าอยู่ใกล้ชิดกับปัญหาสาธารณภัยนะอยู่ใกล้ชิดกับปัญหานะคะ
ค่ะ
ช่วยกันหมั่นสำรวจตรวจตราเฝ้าระวังที่สาเหตุอะไรใดๆที่จะทำให้เกิดภัย เตรียมพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นให้หมดไปโดยเร็ว ขอให้ยึดมั่นในอุดมการณ์เมตตากล้าหาญไว้ให้มั่นคงนะคะ ก็เพื่อให้อาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือนเป็นกำลังหลักของสังคมในการสร้างความผาสุกและความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนค่ะ